ครับ วันนี้จะมาสอนเอาของฟรีกันนะครับ เป็นเสื้อ เป็นชุดนอน อ่า เอาไว้เล่นเกมที่มันเป็นพวกเกมอะไรพวก อ่า เดแคร์ได้นะครับ ถ้าอยาก อย่างแรก เข้ามาตรง clothing แล้วก็เชิ้ตอีกที ปรับตรงนี้เป็นฟรีเลยครับ Sleepy Pajama Top นะครับ อ่า ต่อไป เออ เมื่อกี้มีคนโทรมาใน iPad ผมนะครับ Sleepy Pajama Pants ใช่กางเกง แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ